บอกได้คำเดียวว่าน่าอิจฉามากๆ ก่อนหน้านี้นะครับนักแสดงหนุ่มมากความสามารถนะครับอย่างหนุ่มเตตะวันก็บินลัดฟ้าไปร่วมชมโชว์นะครับเป็นการเปิดตัวคอลเลกชันฤดูหนาวปี 2023 นะครับของแบรนด์ดังอย่างเซนญ่าณเมืองมิลานประเทศอิตาลีนั่นเองครับพร้อมกับมีโอกาสได้กระทบไหล่คนดังอย่างนี้เลย ภาพที่เห็นนี่นะครับแมดส์ มิคเคลเซนนะครับงานนี้หนุ่มเตตะวันก็เล่าถึงโมเมนต์ย้อนให้กับพวกเราได้ฟังนะครับทีมข่าวของเราได้ฟังว่าตัวเองรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักแสดงชื่อดังในวันนั้นก็ได้มีการพูดคุยทักทายกันตามปกติ
ก่อนอะไรผม
ส่วนตัวมีการชวนเขามาเที่ยวเมืองไทยด้วยนะครับ
ก็พูดคุยทักทายกันตามภาษา <laughs> ตามภาษาอังกฤษนะครับผมมันตื่นเต้นนะกดดันที่ต้องไปคุยแบบเจอกับ คนต่างชาติเป็นดาราที่เราแบบเราดูผลงานเขาอะไรเงี้ยแล้วเราต้องแบบ คือตื่นเต้นก็ตื่นเต้นแต่ ก็ต้องคุยชวนคุยเขาเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันครับดีใจที่ได้เจอครับพี่แมส
ชวนพี่เขาไปแบบเที่ยวเมืองไทยนู่นนี่นั่น
เฮ้ยบอกว่าถ้ามาไทยแบบบอกผมได้นะผมพาไปเที่ยวไปกินอาหารอร่อยๆใช่
เขาตอบรับไหมนะ
เขาก็เงียบๆแสดงว่าอะไรครับพูดเลยเขาก็เอ้ยยินดีเพราะเขาบอกเขาเคยมาไทยแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ